และในช่วงนี้คุณพระช่วยได้รับเกียรติจากศิลปินผู้เปรียบเสมือนลูกบุญธรรมของพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณนั่นก็คือคุณทศพลหิมพานต์จะกล่าวความในใจถึงพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณ
ความผูกพันของผมกับพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณนะครับก็เรามีความผูกพันโดยก่อนที่จะรู้จักด้วยเสียงเพลงของท่านอยู่แล้วนะฮะ เกิดมาแล้วก็ได้ซึมซับบทเพลงของท่าน นะครับ แต่ว่ามา ความผูกพันที่ผูกพันกันมากที่สุดก็คือได้มีโอกาสได้มา ร้องเพลงคู่กับพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณในปี 2549 อยู่ในชุดคู่บุญคู่บวชก็เลยทำให้เจอกันบ่อยและร่วมงานกันบ่อยทั้งทำขวัญนาคทั้งออกคอนเสิร์ตพ่อไวพจน์เนี่ยท่านกับผมเนี่ยคือตอนหลังสนิทกันมากนะฮะมีอะไรจะโทรหากันตลอด ก็คือใช้คำว่าเป็นลูกบุญธรรมได้เลย ท่านเป็นเหมือนเป็นครูเป็นพ่อ นะฮะเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำให้คำตักเตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยท่านก็จะบอก ที่สำคัญที่สุดพ่อไวพจน์จะเป็นคนรักงานที่สุด รับผิดชอบงานมากไปก่อนเวลาทุกครั้งไม่เคยเจอเลยว่า ต้องรอพ่อไวพจน์นะไม่เคยเลย ท่านจะต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างในการที่จะไปทำงานนั้น คือเขาบอกว่าเจ้าภาพรักเราอ่ะเขาถึงจ้างเรา มีประชาชนมีพี่น้องแฟนเพลงรักแกตลอดเวลา เพราะว่าแกเป็นคนรักงานและเป็นคนซื่อสัตย์ต่องานทำงานเต็มที่ครับ